ไปที่สายต่อไปนะครับจากปราจีนบุรีคุณณรงค์นะครับอายุ 67 ปีบอกว่าเป็นนิ่วในถุงน้ำดีรักษาแล้วหายเป็นปกติหรือไม่นะครับถ้าเป็นโรคนี้สวัสดีครับคุณณรงค์ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ มันไม่ใช่ผมนะครับคือลูกชายครับ
อ๋อครับลูกชายอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ42 ปีครับ
ครับ
เป็นยังไงครับ
อาการมัน ปวดเมื่อยเขาทำงานอยู่นู่นครับอยู่ไอ้ต่างประเทศอะครับ
นิ่วในถุงน้ำดีนะแล้วยังไง
ครับผม แล้วไอ้คือว่าตอนนี้เขาไอ้กลับมาพักที่บ้านแล้วไอ้ อยู่เชียงใหม่แล้วทีนี้เขาไอ้ ผมอยากถามว่าถ้าเขาจะเจาะหรือทำมันยังไงเนี่ย นิ่วเขาไอ้เขาตรวจอยู่ที่ต่างประเทศนะครับแล้วก็ตรวจ
เขาตรวจเจอนิ่วในถุงน้ำดีใช่ไหม
ครับผมเจอนิ่วในถุงน้ำดีไอ้ 2.5 เซนนะครับ
แล้วหมอแนะนำให้ผ่าออกใช่ไหม
ไอ้คือว่าเขาไอ้แนะนำให้เจาะหรือผ่ายังไงก็ไม่รู้ครับแล้ว
เดี๋ยวนี้เขามันจะมีวิธีการส่องกล้องเอาไปเอามันดูมันออกนะ ใช้ผ่าตัดโดยไม่ได้การส่องกล้องนะก็อย่าไปเก็บมันไว้เจอก็ออกซะเดี๋ยวโชคดีวันดีคืนดีมันมา
ได้ครับ
ไม่วันดีคืนไม่ดีมันมาอุดตันท่อ น้ำดีขึ้นมามันปวดจะเป็นจะตายเลยนะ มันช็อกเลยนะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ไตตับมันจะทำงานไม่ได้เป็นปกติ ก็แนะนำให้เขาไปผ่าซะนะ ผ่าโดยการส่องกล้องง่ายๆง่ายๆ
ก็ ครับไอ้แล้วทีนี้ไอ้ตรงไอ้ตอนนี้เขาประกันสุขภาพในประเทศไทยแล้วทีนี้ ไอ้ บริษัทประกันนะครับเขา ให้เราจ่ายเงินไอ้ ก่อนคือ200,000 240,000ครับ
แล้วเดี๋ยวก็มาเบิกกับเขาตามเงื่อนไขในกรมธรรม์เขียนไว้ว่าไง
ผมไม่ทราบครับเพราะว่าเขาประกันสุขภาพ
อย่างนี้ผมว่าเดี๋ยวอย่างนี้ก็บอกเขาไปซะ
มันยังไง
ให้ไปก่อนจะผ่าอะไรก็ตามจะต้องปรึกษาประกันก่อนว่ามันจะเบิกได้ไหม
อืม
นะถ้าเขาบอกเบิกได้ทำเลย ในกรมธรรม์มันเขียนไว้หมดแล้วว่ารักษาโรคอะไรบ้างประกันไว้กี่บาทนะ
ครับ แต่แล้วทีนี้
อะไรไปคิดเองก็ได้ไม่ได้ไม่ได้หรอกมันต้องดู ในกรมธรรม์นะ
ในสัญญาในตัวกรมธรรม์ครับ
ก็
โอเคนะ
ตอนนี้ ฮัลโหลครับคือว่าเขา
ครับ
ครับ
จะต้องกลับนะครับก็ต้องกลับไปทำงานที่ อาบูครับ
อาบูดาบี
ครับผมเพราะว่า เขากลับวันที่
เอา
11เขาจะต้องไปผ่าที่นู่นเลยครับ ไปเจาะที่นู่น
ก็ไปดิก็ถามก่อนไปดิว่าจะเบิกได้ไหมฉันจ่ายเงินไปก่อน แล้วที่นั่นไม่มีประกันเหรอไปทำงานที่นั่นน่ะ
ไปทำงานที่นู่นน่ะไม่ คือว่า ไปผ่าทำที่นู่นไม่ได้เสียตังค์นะครับ
อ้าวก็ไปทำที่นู่นไม่เสียตังค์ก็ไปทำที่นู่นสิ แล้วไปเอาเก็บเบิกประกันทำไมอ่ะ
แต่ทีนี้คือว่าเขาอยู่คนเดียวคือว่าเขาถ้าเขามาบ้าน
เดี๋ยวคุณจะมาถามปัญหาเรื่องสุขภาพของผมดีกว่ามั้งเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องชีวิตแล้วเรื่อง
ครับครับครับ
อืม
ของชีวิตคุณนะคุณต้องไปตัดสินใจแล้วมั้งเนี่ยนะจะได้ไม่เสียเวลาคนอื่นเขานะ ก็คือต้องผ่าว่าต้องผ่าแล้วกันนะ
ครับผม ครับผม
โอเคนะ
มัน
อ่ะ
ผ่านแล้วมันจะ นี่การทำงานมัน
ไม่เป็นไรยิ่งผ่าปั๊บเดี๋ยวมันหายไม่ไปทำไม่ได้หรอกอย่าไปลังเลใจ เอาออกไปเลยดีกว่าของไม่ดีนะ
อืม
ครับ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 
เดี๋ยวไปเป็นอะไรขึ้นมามันอุดตันต่างประเทศทีนี้ตายแล้วทีนี้เรื่องใหญ่เลยเนี่ย
อืม
จะเป็นจะตายแล้วนะจะช็อกเอานะ
ครับครับครับ
โอเคนะครับโอ
ครับ
โอเคนะครับครับครับสวัสดีครับ
เคครับ